ไปบอมแบบขว้างขว้างมาโดนบี รับรู้ได้ว่ามีการระเบิด หลังจากที่มันระเบิดแล้วเนี่ยวินาทีต่อไปทีมทำอะไรบ้าง เราทำอะไรบ้าง รายละเอียดในจังหวะนั้นน่ะบีลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับ ตั้งแต่มีเสียงระเบิดดังขึ้นนะครับ แล้วก็สะเก็ดถูกตัว แรงบาสโดนตัว ผมน่าใช้สตันครับ หลัก 2-3 วินาทีที่รู้สึกตัวได้ครับ พอเริ่มโดนปุ๊บ ผมก็หันไปถามเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน buddy กันครับ buddy ผมอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยกัน พอโดนผมบอกเพื่อนว่าเพื่อนผมโดนระเบิดขาหักแล้ว
อืม
เพื่อนก็บอกผมว่าเฮ้ยเพื่อนไปงั้นถอนเลยออกเลยครับ ในห้วงที่กำลังออกนั้นน่ะ เหตุการณ์ที่น่าจะเป็นภาพที่หวาดเสียวติดตามากสุดเลยครับ ผมลุกขึ้นยืนพยุงตัวเองยืนครับ แล้วเดินประมาณมันเดินได้ประมาณ2ก้าวครับ แล้วมันจะขึ้นรถเลย รู้สึกว่าขาผมมันพับคล้ายๆเกือบจะ